รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยช่วงตะเวนข่าวทั่วไทยสนับสนุนโดยอบไทยข่าวโลมนิวส์บริษัททอมมอสจำกัดสวัสดีครับอาทิตย์นี้ตะเวนข่าวทั่วไทย จะพาไปเที่ยวชมพระพุทธสยยาสีทองหรือพระนอนที่ใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศที่ตั้งอยู่ณนวัดสุกุมารามตมบลวังตะกูจังหวัดพิจิตรเป็นพระพุทธสยยาสองค์ใหญ่ที่จัดสร้างขึ้นโดยพระราชภาวานาโกศลหรือหลวงพ่อนันพุทธิยโนแห่งวัดท่าสุงจังหวัดอุทัยธานีไปพบกับคุณพรได้เลยครับสวัสดีค่ะตระเวนข่าวทั่วไทยตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดสุกุมารามตบาบลวังตะกูอำเภอบางมูลนาคจังหวัดพิจิตรเป็นวัดที่เกิดขึ้นมาจากความศรัทธาของประชาชนชาวพิจิตร และในปัจจุบันวัสกุมารามีพระครูวิจณ์วิหารกิจหรือพระครูสุรินมาเป็นเจ้าอาวาสอีกทั้งที่นี่ยังเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมและยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สําคัญของจังหวัดพิจิตรดังนั้นเรามาฟังท่านพระครูพูดถึงพิธีฝึกปฏิบัติกรรมฐานมโนมยิ์นะค่ะในช่วงนี้ทาวาก็มีการบวชพรามฝึกกรรมฐานมโนมยิทธิโดยได้เชิชญอาจารย์ต้เพิมพ์พังตีกวินเป็นครูสอนครูโอสันสายตินมาเป็นครูสอนเป็นทานบารมีตินบารมีและ ในข่าวมาปฏิบัต himself, ิจะจัดว่าวัดน right ี้แล้วความมาถามจากพระคุณเจ้าเมียดีจากคุณอนันตวัฒน์ทุงเป็นต้นพอสมนึกก็เตรมเดินการซ่อมแซมต่อผู้ให้วัดนี้จะเรื่องสืบต่อไปในภายภาคหน้าแต่มาภาพในฐานะเจ้าวาดขอบารมีพระเจ้าประธรรมเจ้าประเสงิฐเจ้าบารมีลูกปลาลูกเขียนลูกพระสีลูกปลาศาสนาทหลายทั่วประเทศไทยหมดทุกหมดจบหมดโลกหมดใครไม่ช่วยไม่ราำด้วความถือเป็นความเดินความร่ำรวย ในปีพศ2567คุณท่านทุกคนทินสวัสดีครับผมไพโรธวงตาง,งานนายกเทศมนตรีตำบลวางตะกูในวราระฤิถีปี2 5 6 7ขอรัธนาคุณพระศรีรัตนาภัยและศิดิ์สิธิท์ทั้งหลายได้โปรดปกปักรักษาทุกท่านให้พบแต่สิ่งที่ดีมีีต่ความสุขคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการด้วยเทินสถาบัานนักข่าวแห่งประเทศไทยต่อยอดงาน AI สู่อนาคต เปิดอบรมนักเขาอย่างมืออาชีพรุ่นที่1ด้วยหลักสูตรอบรม3วันฝึกงานภาคสนาม3เดือนด้วยการเรียนรู้อย่างจริงจังกับธณานาจารย์มากด้วยประสบการณ์อบรมนักสาาบันนักข่าแห่งประเทศไทยศูนย์บ่มเพาะวิสาหกิจและรายได้ชุมชนมหาวิทยาลัยราชภัฏธนครหลักสี่เขตบางเขนกรุงเทพมหานครติดต่อสอบถามรายละเอียดที่ฝ่ายบุคคลเบอร์0ู2 6 5 2 0 7 6 9